การปล่อยวางสังโยชน์10ตอนที่3สังโยชน์ตัวที่6คือรูปราคะ ซึ่งเป็นกิเลสที่เกิดจากรูปธรรม ส่วนใหญ่แล้ว ก็เกิดจากคนนี่แหละ เกิดจากความยึดมั่นถือมั่นในลูกหลานสามีภรรยาพ่อแม่ปู่ย่าตายาย หรือสมาชิกทุกคนในครอบครัว ญาติมิตรที่ใกล้ชิด เป็นสำคัญที่สุด เราจะต้องหาที่หลีกเล้นห่างไกล คนเหล่านี้เช่น การอยู่ในสถานที่สงบสงัดวิเวกไม่คลุกคลีกับเพื่อนฝูงหมู่คณะ บางคนบางท่านก็ออกหนีไปบวชเป็นภิกษุ แต่ถ้าเราไม่สามารถที่จะออกบวชเป็นภิกษุได้ เราก็ต้องพิจารณาให้เกิดการปล่อยวาง ไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งเหล่านี้ เช่นบางคน มีลูกมีหลาน ที่เราจะต้องรับผิดชอบ เราต้องพิจารณาให้เกิดความปล่อยวางไม่ใช่ปล่อยทิ้ง หนีไปบวชหรือออกไปวิเวกเพียงคนเดียว การปล่อยวางก็คือการรับผิดชอบตามหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดให้สมบูรณ์ที่สุด ถือว่าเป็นโอกาสของเราที่ได้ดูแลเอาใจใส่เลี้ยงดูคนใกล้ชิดของเรา อย่าคิดว่าเป็นงานที่เราจะต้องทำให้ถือว่าเป็นโอกาสที่เราได้รับ เพราะคนเหล่านั้นต่างก็ เป็นคนที่เคยเกี่ยวข้องกันมาแล้วในอดีต พอมาถึงภพชาตินี้ก็ได้มาพึ่งพาอาศัยมีความสัมพันธ์กัน ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันดังนั้นเราจะต้องรับผิดชอบตามหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานให้สมบูรณ์ที่สุด เราไม่ควรที่จะปล่อยเขาทิ้งไปโดยไม่ดูแลเลย เมื่อรับผิดชอบตามหน้าที่ที่ดีที่สุดแล้วเราก็ต้องไม่หวังผลตอบแทนใดๆก็คือการปล่อยวางนั่นเอง การจะดีหรือชั่วนั้นอยู่กับบารมีวาสนาของเขาเอง พิจารณาให้เห็นถึงความเป็นจริงว่าทุกคนเกิดมาแล้วต้องตาย เพราะว่าต่างคนก็มีชีวิตจิตใจเป็นของใครของมันไม่สามารถที่จะห้าม หรือบังคับจิตใจของคนอื่นได้ แม้จิตใจของตนเองก็ไม่สามารถที่จะหักห้ามดัดแปลงให้เป็นไปตามความต้องการของตนเองได้ ก็ยังทำให้ตนเองนั้นเป็นทุกข์อยู่ เมื่อรู้ได้เช่นนี้แล้ว เราก็ควรที่จะปล่อยวางไป อย่าไปยึดมั่นถือมั่นให้ได้ดังใจตนเอง มันก็จะเป็นกิเลสตัณหา ทำให้จิตคิดฟุ้งซ่านปรุงแต่งทำให้เป็นทุกข์ นอกจากผู้คนใกล้ชิดแล้ว รูปธรรมส่วนอื่นได้แก่แก้วแหวนทรัพย์สินเงินทองบ้านช่องห้องหอ หรือที่ดินต่างๆ เราจะต้องปล่อยวางไป คือสละไปแบ่งโอนให้ลูกให้หลาน ให้สามีภรรยาไป ไม่ควรยึดไว้ถือไว้ให้เป็นกิเลสตัณหาของตน ในรูปธรรมทั้งหลายจงเป็นผู้มักน้อยสันโดษทำตนเองดุจผ้าขี้ริ้ว ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่คนอื่นทำได้ยากเราสามารถทำได้ก็แสดงว่าเราได้ขูดเกลากิเลสตัณหา ออกจากจิตจากใจของเราไป สังโยชน์ตัวที่7คืออรูปราคะ เป็นเรื่องของนามธรรม กิเลสส่วนนี้แยกออกเป็นสองสาย สายที่หนึ่ง คือพวกที่ปฏิบัติสมถกรรมฐานได้ฌานได้สมาบัติ พวกนี้เมื่อปฏิบัติเข้าฌานเข้าสมาบัติจิตก็จะสงบว่างเปล่าเบาสบายกิเลสตัณหา ก็ไม่มารบกวน พบกับความสุข แต่เมื่อออกจากฌานสมาบัติแล้วจิตเสื่อมก็จะพบ กับความฟุ้งซ่าน เกิดความทุกข์ได้เช่นเดิม เมื่อเข้าฌานสมาบัติแล้วบางท่านจะรู้เห็นมีตาทิพย์หูทิพย์ท่องเที่ยวไปในนรกบ้างบาดาลบ้าง สวรรค์บ้าง มีอภิญญาก็จะทำให้เกิดความหลงในอภิญญาทั้งหลายได้ จึงคิดว่าตัวเองเหนือกว่าใครๆสำเร็จบรรลุมรรคผลนิพพานแล้ว แต่เมื่อจิตเสื่อมออกจากฌานแล้วจิตฟุ้งซ่านก็จะพบกับความทุกข์เช่นเดิม ในสายนี้เมื่อตายไปแล้วจะไปเกิดเป็นนิพพานพรหมซึ่งมีรสชาติเช่นเดียวกับนิพพานแท้ แต่สามารถที่จะเสื่อมกลับมาวนเวียนเกิดตายได้ในวัฏสงสารต่อไป แต่ถ้าท่านใดไม่หลงในความสงบสุขของฌานเข้าเข้าออกออกฌาน แล้วเห็นความไม่เที่ยงของฌานเกิดความเบื่อหน่ายในฌาน สามารถที่จะปล่อยวางฌานสมาบัติได้ก็สามารถบรรลุเข้าสู่มรรคผลนิพพานได้เช่นกัน สายที่สองพวกที่ไม่ได้ฌานและสมาบัติ กิเลสก็จะไปเกิดในขันธ์ห้าที่เป็นนามธรรม พวกสัญญาขันธ์สังขารขันธ์ ให้เราพิจารณาให้รู้ให้เห็นในการเกิดของสัญญาขันธ์และสังขารขันธ์ แล้วให้เกิดความเบื่อหน่ายคลายเมาว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้มันไม่เที่ยง ถ้าไปยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นจริงเป็นจังแล้ว คิดปรุงแต่งสร้างสังขารขึ้นมาให้เป็นตัวเป็นตน ก็จะทำให้สิ่งเหล่านั้นมันไม่ได้ดังใจตนก็จะทำให้ตนเองนั้นเป็นทุกข์ สัญญาขันธ์ก็รวมไปถึงความจำรูป ความจำเสียงความจำกลิ่นความจำรส ความจำโผฏฐัพพะและความจำธรรมารมณ์ ทั้งหลายที่เป็นธรรมารมณ์ที่เกิดจากเวทนา ธรรมารมณ์ที่เกิดจากสัญญา ธรรมารมณ์ที่เกิดจากสังขาร สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในอดีตแต่มาจดจำได้ในปัจจุบันซึ่งเป็นสัญญาขันธ์ทั้งสิ้น เป็นสัจธรรมล้วนๆไม่มีกิเลสไม่ใช่กิเลสเมื่อรู้แล้วก็จงปล่อยวางมันไปเสีย อย่าไปยึดมั่นถือมั่นเป็นจริงเป็นจัง นอกจากนี้แล้ว ก็ยังมีความฝัน จิตใต้สำนึกการระลึกชาติได้การรู้เห็นในสิ่งที่เป็นอดีต ได้สิ่งเหล่านี้เป็นสัญญาขันธ์ทั้งสิ้น อย่าคิดว่าตนเองนั้นมีฤทธิ์มีเดชมีอภิญญาหลงในสัญญาขันธ์เหล่านี้ ก็ไม่สามารถที่จะปล่อยวางสัญญาขันธ์ได้บรรลุมรรคผลนิพพานได้ อีกพวกหนึ่งหลงสังขารขันธ์ คือความคิดความนึก นึกคิดว่าเป็นอย่างนั้นนึกคิดว่าเป็นอย่างนี้หมายสิ่งใดก็นึกคิดสิ่งนั้นขึ้นมา เป็นสัญญาสังขารขันธ์เกิดสัญญาขึ้นมาก็หลงว่าเรานี้มีฤทธิ์มีเดชมีจิตที่รู้เห็นสิ่งที่สิ่งนี้สิ่งนั้นสิ่งนี้ ยกตัวอย่างเช่น มีความนึกคิดว่าตรงนั้นตรงนี้มีพญานาควัดนั้นมีพญานาควัดนี้มีพญาครุฑ นึกไปคิดไปหมายไปเกิดสัญญาความจำผุดขึ้นก็คิดว่าเป็น เรานี่เก่งกว่าเพื่อนบางคนอยากจะไปพิสูจน์ตนเอง ไปหาเที่ยววัดนั้นวัดนี้ว่าได้สัมผัสสิ่งนั้นสิ่งนี้หรือไม่สัมผัสว่าเป็นพญานาคมีพระพรหมมีอะไรเกิดขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผุดขึ้นมา เกิดจากการหมายของเรานั่นเองเป็นสัญญาธรรมารมณ์ที่เกิดจากสังขารขันธ์ทั้งสิ้น อย่าไปหลงตนเองเลยว่าเก่งกว่าเพื่อน นั่นแหละคือตัวกิเลสตัณหาที่ละเอียดสุด ที่ทำให้เราหลงเกิดตายในวัฏสงสารอยู่ล่ำไป สิ่งเหล่านี้แหละจะต้องปล่อยวางให้หมด อย่าคิดว่าเรามีสัมผัสที่5ที่6อะไรเหล่านี้ สิ่งเหล่านี้เป็นสัญญาสังขารทั้งนั้น เป็นกิเลสที่ละเอียดที่ทำให้เราติดข้องอยู่ในวัฏสงสาร หลายกับหลายกัน ถ้าผู้ใดหลงในสิ่งเหล่านี้ไม่มีเชื่อใคร บอกยากสอนยาก คิดว่าตนเองวิเศษกว่าคนอื่น ยึดมั่นถือมั่นเอาไว้ในจิตในใจตนเอง อย่าลืมนะว่า สิ่งใดมีอยู่สิ่งนั้นเป็นทุกข์เป็นอนัตตา บังคับได้ยากห้ามได้ยากไม่ได้ดังใจตนเองแล้วจะทำให้ตนเองนั้นเป็นทุกข์ ไม่อยากเป็นทุกข์ อยากนิโรธต้องปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างจนไม่เหลืออะไรอีกเลย นิพพานก็คือความว่างเปล่าที่เป็นสุญญตาธาตุไม่มีแม้แต่นามรูปที่อยู่ในพระนิพพานแห่งความว่างเปล่านั้น อย่ามีข้อแก้ตัวว่ามีไว้สำหรับเพื่อช่วยคนอื่น เป็นความคิดที่โง่เขลาเบาปัญญาอวิชชาเต็มจิตเต็มใจอยู่ เมื่อบรรลุมรรคผลนิพพานแล้ว การช่วยเหลือสรรพสัตว์ทั้งหลาย ชีวิตทั้งหลายในโลกแห่งจักรวาลนี้ มันง่ายยิ่งกว่าพลิกฝ่ามือเลย โดยการอธิษฐานจิตแผ่เมตตาอันบริสุทธิ์ออกไปช่วยเหลือให้ครอบโลกจักรวาลเลย ขออวยพร